สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของโมลและสูตรเคมีในหัวข้อเรื่องมวลอะตอมแล้วก็มวลโมเลกุลหรือว่าเรียกอย่างหนึ่งว่ามวลต่อโมลนั่นเองค่ะ มวลอะตอมของธาตุนะคะก็คือน้ำหนักของธาตุนั่นเองค่ะเราจะหาได้จากการนำผลรวมของโปรตอนนิวตรอนแล้วก็อิเล็กตรอนเนี่ยมารวมกันนะคะซึ่งอะตอมเนี่ยมีน้ำหนักที่เบามากเราจะไม่สามารถหาได้โดยการชั่งมวลแต่เราจะหาได้โดยการเปรียบเทียบกับธาตุมาตรฐานนั่นเองธาตุมาตรฐานที่เราใช้นะคะก็คือธาตุของคาร์บอนเพราะฉะนั้นมวลอะตอมของธาตุก็คือน้ำหนักของธาตุนะคะธาตุในตารางธาตุนะคะเราจะเรียกว่ามวลอะตอมสัมพัทธ์นะคะก็คือการเปรียบเทียบกับธาตุมาตรฐานนั่นก็คือคาร์บอนนั่นเองสามารถหาได้จากสูตรก็คือมวลอะตอมสัมพัทธ์นะคะเท่ากับมวลของธาตุ1อะตอมหารด้วยน้ำหนักของธาตุมาตรฐานคูณด้วย1ส่วน12เพื่อให้12ตัดกับ12เหลือเป็นสูตรมวลอะตอมสัมพัทธ์เท่ากับมวลอะตอมของธาตุ1อะตอมหารด้วย 1.66 คูณ 10 ยกกำลังลบ24นั่นเองค่ะ 1.66 คูณ 10 ยกกำลังลบ24 กรัมเนี่ยเราจะเรียกว่า 1 AMU ค่ะ ความแตกต่างระหว่าง3คำนี้นะคะคำที่1นะคะมวลอะตอมของธาตุนะคะ มวลอะตอมของธาตุยกตัวอย่างเช่นธาตุ A เนี่ยมีการรวมกันของโปรตอนนิวตรอนแล้วก็อิเล็กตรอนนะคะรวมกันแล้วมีน้ำหนักเท่ากับ 3.32 คูณ 10 ยกกำลังลบ24 กรัมนี่ก็คือน้ำหนักของธาตุ A นั่นเอง แต่ถ้ามวลอะตอมของธาตุ1อะตอมเช่นธาตุไฮโดรเจนถูกหยิบขึ้นมา1อะตอมมีน้ำหนักโปรตอนนิวตรอนและอิเล็กตรอนรวมกันเท่ากับ 1.6 คูณ 10 ยกกำลังลบ24 กรัมนี่คือน้ำหนักของไฮโดรเจน1อะตอมที่เราหยิบขึ้นมานั่นเองค่ะ ส่วนมวลอะตอมสัมพัทธ์นะคะมวลอะตอมสัมพัทธ์ยกตัวอย่างเช่นธาตุ O ธาตุ O เนี่ยจะมีน้ำหนักจริงๆคือธาตุ O 1อะตอมเนี่ยหนักเท่ากับ16คูณด้วย 1.66 คูณ 10 ยกกำลังลบ24 กรัมนั่นแสดงว่าธาตุ O เนี่ยมีมวลเป็น16เท่าของธาตุมาตรฐานนั่นเองแปลว่า O มีมวลอะตอมสัมพัทธ์เท่ากับ16นั่นเองค่ะ เช่นโซเดียมในตารางธาตุนักเรียนจะเห็นว่าโซเดียมในตารางธาตุเนี่ยมีเลขมวลเท่ากับ 22.99 ก็คือมวลอะตอมสัมพัทธ์เท่ากับ 22.99 ถ้าเรานำโซเดียมขึ้นมา1อะตอมโซเดียมจะมีน้ำหนักจริงๆก็คือ 22.99 คูณ 1.6 คูณ 10 ยกกำลังลบ24 กรัมนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูการหาโดยการใช้สูตรนะคะโซเดียมมีมวลอะตอมสัมพัทธ์เท่ากับ 22.99 เพราะนั้นโซเดียม1อะตอมจะมีมวลกี่กรัมเราเขียนสูตรนะคะมวลอะตอมสัมพัทธ์เท่ากับมวลอะตอมของธาตุ1อะตอมหารด้วย 1.6 คูณ 10 ยกกำลังลบ24 กรัม จากนั้นแทนค่ามวลอะตอมสัมพัทธ์ของโซเดียมเท่ากับ 22.99 แล้วเราจะหาว่ามวลอะตอมของโซเดียม1อะตอมมีค่าเท่าไหร่เราก็ทำการย้าย 1.6 คูณ 10 ยกกำลังลบ24 กรัมขึ้นมาคูณได้คำตอบว่าโซเดียม1อะตอมจะมีน้ำหนักเท่ากับ 22.99 คูณด้วย 1.6 คูณ 10 ยกกำลังลบ24 กรัมนั่นเองค่ะ ตัวอย่างที่ 2 ถ้าเราจะหามวลอะตอมสัมพัทธ์ของซัลเฟอร์ โดยซัลเฟอร์ 1 อะตอมมีมวลเท่ากับ 53.05 คูณ 10 ยกกำลังลบ 24 กรัม เราจะหามวลอะตอมสัมพัทธ์ เราแทนค่า 53.05 คูณ 10 ยกกำลังลบ 24 หารด้วย 1.66 คูณ 10 ยกกำลังลบ 24 เราจะได้มวลอะตอมสัมพัทธ์ของซัลเฟอร์เท่ากับ 31.96 นั่นเองค่ะ ตัวอย่างที่ 3 ธาตุออกซิเจนมีมวลอะตอมสัมพัทธ์เท่ากับ 16 ธาตุ A 1 อะตอมมีมวลเป็น 4 เท่าของออกซิเจน 2 อะตอม เพราะฉะนั้นธาตุ A มีมวลอะตอมสัมพัทธ์เท่าไหร่ เรามาดูออกซิเจนก่อนนะคะ ออกซิเจน 1 อะตอมมีมวลเท่าไหร่ ออกซิเจนเราทราบมวลอะตอมสัมพัทธ์เท่ากับ 16 แปลว่าออกซิเจน 1 อะตอมคือน้ำหนักจริงๆของออกซิเจน 1 อะตอม เพราะนั้นออกซิเจน 1 อะตอมจะมีน้ำหนักจริงๆเท่ากับ 16 เท่าของธาตุมาตรฐาน เพราะนั้นก็คือ 16 คูณด้วย 1.6 คูณ 10 ยกกำลังลบ 24 กรัมนั่นเอง ออกซิเจน 2 อะตอมก็คูณ 2 เข้าไปกลายเป็น 32 คูณด้วย 1.66 คูณ 10 ยกกำลังลบ 24 กรัมนั่นเองค่ะ ทีนี้ A กับ O มีความสัมพันธ์กันโดยที่ A 1 อะตอมเนี่ยมีมวลเป็น 4 เท่าของ O 2 อะตอม เพราะฉะนั้น O 2 อะตอมคือ 32 A มีมวลเป็น 4 เท่า เพราะนั้น 32 คูณ 4 ได้ 128 ทำให้ A 1 อะตอมมีมวลเท่ากับ 128 คูณ 1.6 คูณ 10 ยกกำลังลบ 24 กรัมนั่นเองค่ะ ทีนี้เราจะหามวลอะตอมสัมพัทธ์ของ A เราทราบมวลอะตอมของ A 1 อะตอมแล้วว่ามีมวลเท่ากับ 128 คูณ 1.66 คูณ 10 ยกกำลังลบ 24 เรานำมาหารด้วย 1.6 คูณ 10 ยกกำลังลบ 24 เราจะได้มวลอะตอมสัมพัทธ์ของ A เท่ากับ 128 นั่นเองค่ะ เรื่องต่อมานะคะก็คือมวลอะตอมเฉลี่ย ในตารางธาตุที่เราเห็นเป็นเลขมวลที่เราใช้กันนะคะ นั่นก็คือเราได้จากมวลอะตอมเฉลี่ยนั่นเอง เพราะว่าธาตุแต่ละตัวเนี่ยจะมีจำนวนไอโซโทปที่แตกต่างกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคาร์บอนเนี่ยมีทั้งหมด 3 ไอโซโทป จากบทเรียนในเทอมที่แล้วนะคะ ไอโซโทปคือธาตุที่เป็นธาตุชนิดเดียวกัน แต่มีจำนวนโปรตอนที่เท่ากัน และมีจำนวนนิวตรอนที่แตกต่างกันนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นคาร์บอนเนี่ยจะมีทั้งหมด 3 ไอโซโทปก็คือ 12 13 และ 14 ทำการหาค่าเฉลี่ยนะคะของทั้ง 3 ไอโซโทปเนี่ยแต่ว่าในที่นี้เราจะไม่คิด 14 นะคะ เพราะว่ามีจำนวนน้อยมาก ถ้าเราหาค่าเฉลี่ยของ 12 กับ 13 เนี่ย เราจะพบว่าเลขมวลนะคะของคาร์บอนเนี่ยมีค่าเฉลี่ยเท่ากับ 12.01 นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นการหามวลอะตอมเฉลี่ยนะคะ หาได้จากซิกมาก็คือผลรวมมวลอะตอมของไอโซโทปคูณร้อยละที่พบในธรรมชาติทั้งหมดหารด้วย 100 ค่ะ เรามาดูวิธีการใช้นะคะ ยกตัวอย่างซิลิคอนมี 3 ไอโซโทป ซิลิคอนมีเลขมวลอะตอมเท่ากับ 27.977 28.976 และ 29.974 โดยมีปริมาณในธรรมชาติแบ่งเป็นร้อยละดังนี้นะคะ ได้แก่ 92.21 4.7 และ 3.09 ตามลำดับ เราจะมาหามวลอะตอมเฉลี่ยของซิลิคอนนะคะ โดยเราจะแทนค่ามวลอะตอมเฉลี่ยตัวที่1นะคะ คูณกับเปอร์เซ็นต์ของตัวที่1 มวลอะตอมเฉลี่ยตัวที่2 คูณเปอร์เซ็นต์ของตัวที่2 มวลอะตอมเฉลี่ยของตัวที่3 คูณเปอร์เซ็นต์ของตัวที่3 ทั้งหมดหารด้วย100 เราจะได้ค่าเฉลี่ยเท่ากับ 28.09 แสดงว่าซิลิคอนทั้ง3ไอโซโทปเนี่ย เราจะต้องใช้ค่าเฉลี่ยของซิลิคอนในการใช้เป็นมวลอะตอมเฉลี่ยในตารางธาตุก็คือ 28.09 นั่นเองค่ะ โจทย์ข้อที่2นะคะ ธาตุเงินนะคะ พบในธรรมชาติ 2 ไอโซโทปด้วยกัน โดยไอโซโทปแรกนะคะ จะมีค่าเท่ากับ 106.91 มีทั้งหมด 48.16% นะคะ แล้วก็ไอโซโทปที่2 ซึ่งข้อนี้เขาจะหาไอโซโทปที่2นะคะ โดยบอก มวลอะตอมเฉลี่ยมาเท่ากับ 107.87 นั่นเองค่ะ ส่วนไอโซโทปที่2นะคะ ที่เราจะหา ได้ค่าออกมาเท่ากับ 108.8 เราทราบร้อยละได้ยังไงในเมื่อโจทย์ไม่ได้บอกนะคะ ร้อยละก็คือผลรวมได้ 100 นะคะ มี2ไอโซโทป ไอโซโทปที่1มีร้อยละมีเปอร์เซ็นต์เท่ากับ 48.16 นะคะ เพราะนั้นไอโซโทปที่2 ก็คือ 100 ลบ 48.16 ก็จะเป็นร้อยละของตัวที่2 นั่นเอง ถ้ามี3ตัวผลรวม3ตัวก็ต้องรวมกันได้ 100 อย่างข้อนี้มี2ตัวผลรวม2ตัวนี้ก็รวมกันได้ 100 นั่นเองค่ะ เรื่องต่อมานะคะ ก็คือเรื่องของมวลโมเลกุลหรือเรียกว่ามวลต่อโมลนั่นเอง มวลโมเลกุลหาได้จากมวลของโมเลกุล1โมเลกุลนะคะ หารด้วย น้ำหนักของธาตุมาตรฐานนะคะ ยกตัวอย่างการทำโจทย์สารประกอบ A นะคะ มีมวลมี1โมเลกุลเนี่ยมีมวลเท่ากับ 2.56 คูณ 10 ยกกำลังลบ 22 กรัม เราจะหามวลโมเลกุลของสารประกอบนี้นะคะ หามวลโมเลกุลก็คือตัวนี้ แทนค่านะคะ 1 โมเลกุลมีมวลเท่ากับ 2.56 คูณด้วย 10 ยกกำลังลบ 22 แทนค่ามวลของโมเลกุล 1 โมเลกุล แล้วหารด้วยน้ำหนักของธาตุมาตรฐานก็คือ 1.66 คูณ 10 ยกกำลังลบ 24 กรัมนะคะ เราจะได้มวลโมเลกุลออกมาเท่ากับ 154 นั่นเองค่ะ วิธีการหามวลโมเลกุลยังมีอีกวิธีหนึ่งนะก็คือยกตัวอย่างนะคะ ยกตัวอย่างน้ำ เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามวลโมเลกุลของน้ำมีค่าเท่าไหร่ โดยวิธีการหาก็คือผลรวมของมวลอะตอมสัมพัทธ์คูณด้วยจำนวนอะตอมนั่นเองนะคะ ตัวอย่างเช่นน้ำนะคะ H เนี่ยมีเลขมวลเท่ากับ1นะคะ จำนวนอะตอมก็คือเลขที่ห้อยอยู่ตรงนี้นะคะ นักเรียนจะเห็นว่า H ห้อยด้วยเลข2 เพราะนั้นเราจับ1คูณ2นะคะ จากนั้นอีกตัวหนึ่งก็คือตัวออกซิเจน ออกซิเจนมีเลขมวลเท่ากับ 16 นะคะ มี1ตัวจะคูณ1 หรือว่าไม่คูณ1ก็ได้ เพราะมีค่าเท่าเดิมก็คือ 16 นั่นเอง จากนั้นจับ2บวกกับ 16 ก็จะได้เท่ากับ 18 ทำให้น้ำเนี่ยมีมวลโมเลกุลเท่ากับ 18 นั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างเพิ่มเติมนะคะ วิตามินซีได้กำหนดเลขมวลอะตอมสัมพัทธ์มาให้ต่อไปนี้นะคะ คาร์บอนมีเลขมวลเท่ากับ 12 ห้อยด้วยเลข 6 ก็คูณ 6 นะคะ H มีเลขมวลเท่ากับ 1 ห้อยด้วยเลข 8 ก็คูณ 8 นะคะ O ออกซิเจนมีเลขมวลเท่ากับ 16 ห้อยด้วยเลข 6 ก็คูณ 6 จากนั้นจับผลรวมของ C ของ H ของ O รวมกัน เราจะได้มวลโมเลกุลของวิตามินซีเท่ากับ 176 นั่นเอง อีกข้อหนึ่งนะคะ เลดทูไนเตรตนะคะ เลดทูไนเตรตมีสูตรดังต่อไปนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะว่ามีค่าเท่าไหร่นะคะ เลดก็คือ Pb 207 จากนั้นมาดูไนโตรเจนค่ะ ไนโตรเจนวงเล็บ นักเรียนเห็นวงเล็บไหมคะ ทั้งหมดด้วย 2 แปลว่ามีไนโตรเจนแบบนี้ทั้งหมด 2 ตัว เพราะนั้นไนโตรเจนเท่ากับ 14 คูณ 2 นั่นเอง ส่วน O มีทั้งหมด 3 แต่วงเล็บทั้งหมดด้วย 2 แปลว่ามีแบบนี้ทั้งหมด 2 ชุดนะคะ O มี 3 มีแบบนี้ทั้งหมด 2 ชุด O กลายเป็น 6 ถูกไหมคะ เพราะนั้น O มีเลขมวลเท่ากับ 16 ก็คูณด้วย 6 นั่นเอง จับรวมกันเราจะได้เท่ากับ 331 นั่นแสดงว่าเลดทูไนเตรตมีมวลโมเลกุลเท่ากับ 331 นั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างอีกข้อหนึ่งนะคะ กำมะถัน 1 โมเลกุลประกอบไปด้วยกำมะถันทั้งหมดกี่อะตอม โดยกำมะถันมีมวลโมเลกุลเท่ากับ 256 นะคะ แล้วก็มีมวลอะตอมเนี่ยเท่ากับ 32 มวลโมเลกุลเท่ากับ 256 นะคะ แล้วก็มวลอะตอมสัมพัทธ์เท่ากับ 32 เราจะหาจำนวนอะตอมก็คือหาเลขห้อยนั่นเองนะคะ เราจะมาดูว่ากำมะถันเนี่ยในสูตรโมเลกุลเนี่ยมีเลขห้อยแบบไหนนะคะ เพราะนั้นจำนวนอะตอมเท่ากับเลข 8 แปลว่ากำมะถันคือซัลเฟอร์ตัว S ถูกไหมคะ นั่นแสดงว่าในสูตรโมเลกุลก็คือจำนวนอะตอม 8 ตัว แปลว่ามีซัลเฟอร์ทั้งหมดห้อยด้วยเลข 8 นั่นเอง ก็จะได้สูตรโมเลกุลดังต่อไปนี้นะคะ ให้นักเรียนไปลองทบทวนดูนะคะว่าในเรื่องของมวลอะตอมนะคะ แล้วมวลโมเลกุลเนี่ยสามารถหาและคิดได้โดยวิธีไหนนะคะ อาจจะฝึกทำโจทย์ที่อยู่ในคลิปหรือว่าเพิ่มเติมจากข้างนอกก็ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย